สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำงานจัดเก็บภาษีป้ายค่ะ
หลังจากเข้าประตูมาแล้ว ให้เข้ามาที่ตึกด้านในนะคะ ห้องกองคลังจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุจิตา ภูมิมีค่ะ ชื่อเล่นสุ ตำแหน่งเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ชำนาญงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกาติมาอ้นอยู่ ชื่อเล่นชื่อจอย ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายวรสันต์ ค่ำคง ชื่อเล่นชื่อมาร์คครับ พนักงานจ้างเหมาบริการโครงการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมชนกคำแก้ว ชื่อเล่นเอค่ะ เป็นพนักงานจ้างเหมาบริการโครงการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสโรชามั่งคั่ง ชื่อเล่นชื่อน้ำ ตำแหน่งพนักงานจ้างเหมาบริการ โครงการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินค่ะ
ภาษีป้าย หมายถึง ภาษีที่จัดเก็บจากป้าย แสดงชื่อ ยี่ห้อ หรือเครื่องหมายที่ใช้ในการประกอบการค้า หรือประกอบกิจการอื่นเพื่อหารายได้ หรือโฆษณาการค้า ไม่ว่าจะแสดงหรือโฆษณาไว้ที่วัตถุใดๆ ด้วยอักษรภาพ หรือเครื่องหมายที่เขียนแกะสลัก จารึก หรือทำให้ปรากฏด้วยวิธีอื่น ผู้มีหน้าที่เสียภาษีป้าย คือเจ้าของป้าย หรือผู้ครอบครองป้าย หลักฐานที่ใช้ในการเสียภาษีป้าย กรณีติดตั้งใหม่ หนึ่ง ใบอนุญาตติดตั้งป้าย ใบเสร็จรับเงินค่าทำป้าย สอง รูปถ่ายป้าย วัดขนาดความกว้างคูณความยาว สาม สำเนาทะเบียนบ้าน สี่ บัตรประจำตัวประชาชน บัตรข้าราชการ บัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจ ห้า กรณีเจ้าของป้ายเป็นนิติบุคคล ให้แนบหนังสือรับรอง สำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัท ทะเบียนพาณิชย์ หรือหลักฐานของสรรพากร เช่น ภพศูนย์หนึ่ง ภพศูนย์เก้า ภพสองศูนย์ หก หนังสือมอบอำนาจ กรณีไม่สามารถยื่นแบบได้ด้วยตัวเอง พร้อมติดอากรสแตมป์ตามกฎหมาย กรณีภาษีป้ายรายเก่าที่ยื่นชำระทุกปี หนึ่ง เจ้าของยื่นแบบภาษีป้าย ภปหนึ่ง พร้อมใบเสร็จรับเงินการเสียภาษีครั้งสุดท้าย สอง กรณีเจ้าของป้ายเป็นนิติบุคคล ให้แนบหนังสือรับรอง สำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัท พร้อมกับยื่นแบบภปหนึ่ สาม หนังสือมอบอำนาจ กรณีไม่สามารถยื่นแบบได้ด้วยตนเอง พร้อมติดอากรแสตมป์ตามกฎหมาย และใบเสร็จรับเงินการเสียภาษีครั้งสุดท้าย อัตราภาษีป้าย แบ่งเป็น สาม ประเภทดังนี้ ประเภทที่ หนึ่ง ป้ายที่มีอักษรไทยล้วน ป้ายที่มีข้อความเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนเป็นข้อความอื่นได้ ประเภทที่สอง ป้ายที่มีอักษรไทยปนกับอักษรต่างประเทศ เลขอาราบิก รูปภาพ หรือเครื่องหมายอื่น โดยอักษรไทยทุกตัวต้องอยู่ตำแหน่งบนสุด ประเภทที่สาม ป้ายที่ไม่มีอักษรไทย ไม่ว่าจะมีภาพ หรือเครื่องหมายใดๆ หรือป้ายที่มีอักษรไทยบางส่วน หรือทั้งหมดอยู่ใต้หรือต่ำกว่าอักษรต่างประเทศ บทลงโทษ ผู้ใดโดยรู้อยู่แล้ว หรือโดยจงใจแจ้งความอันเป็นเท็จ ให้ถ้อยคำเท็จ ตอบคำถามด้วยถ้อยคำอันเป็นเท็จ หรือนำพยานหลักฐานเท็จมาแสดง เพื่อหลีกเลี่ยงหรือพยายามหลีกเลี่ยงการเสียภาษีป้าย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ใดจงใจไม่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้าย ต้องระวางโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท สามารถยื่นเอกสารได้ที่กองคลัง องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว โทร ศูนย์ ห้า ห้า เก้า สี่ หก แปด สี่ ศูนย์ ต่อ หนึ่งสี่